สวัสดีค่ะ พระราชวังบักกิงแฮมมีแนวโน้มที่จะถอดคำว่ามเหสีออกจากตำแหน่งของราชินีคามิลลาอย่างเงียบๆ ในขณะที่กษัตริย์ชาลส์ที่ 3 เตรียมความพร้อมสำหรับพิธีราชาภิเษก ตามรายงานข่าวของเทเลกราฟอ้างว่าการเคลื่อนไหวจะดำเนินการในช่วงเวลาระหว่างนี้และพิธีราชาภิเษก พิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 ตามรายงานระบุว่าราชินีคามิลลาเต็มใจรับตำแหน่งราชินีมเหสีเป็นเครื่องหมายแสดงความเคารพต่อความคิดเห็นของสาธารณชนภายหลังการเสกสมรสของพระองค์ในราชวงศ์เมื่อปี 2548 ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเทเลกราฟระบุว่าพวกเขาจะอ่านความต้องการของสาธารณะสำหรับราชินีคามิลลาที่จะนำมาใช้อย่างเป็นทางการในเวลาสำหรับพิธีราชาภิเษก อดีตพระมเหสีในประวัติศาสตร์รวมทั้งพระมารดาของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ได้รับการเรียกโดยพระนามที่เรียบง่ายกว่าได้แก่ควีนอลิซาเบธ ควีนแมรี่ และควีนอเล็กซานดรา แหล่งข่าวบอกกับสื่อสิ่งพิมพ์ว่าจะยังคงใช้ชื่อนี้ในการสื่อสารอย่างเป็นทางการซึ่งรวมถึงหนังสือเวียนของศาลข้อความที่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งหมดและบันทึกการดำเนินงานเกี่ยวกับการนัดหมายของพระองค์ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงตั้งพระนามในเดือนกุมภาพันธ์เป็นข้อความเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีแห่งการขึ้นครองราชย์ของพระองค์เองพบว่าพระองค์ทรงให้การสนับสนุนคามิลลา ควีนอลิซาเบธที่ 2 ตรัสว่าเมื่อเจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ข้าพเจ้าหวังว่าคามิลลาจะเป็นที่รู้จักในฐานะพระราชินีมเหสีและปฏิบัติพระกรณียกิจต่อไป ทรงกล่าวเรื่องนี้ในแถลงการณ์ของพระองค์ที่ออกมาเนื่องในพระราชวโรกาสฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีของพระองค์ พระราชวังบักกิงแฮมได้ยืนยันแล้วว่าราชินีมเหสีจะสวมมงกุฎร่วมกับพระสวามีที่พิธีราชาภิเษกในวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566